สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ วันเวอร์
wenwer วันนี้นะคะเราสองคนจะมา reaction นะคะ วง NEX นั่นเองนะคะ เป็นวงจีนเนาะ
ใช่ เป็นบอยกรุ๊ปของจีนนะคะ
ชื่อเพลงก็คือไม่รู้ค่ะทุกคนแต่ว่า
ที่มันเขียนไว้ก็คือ ดับเบิลยู วาย ที บี นะคะ
ค่ะไม่รู้ว่าอ่านว่ายังไง แต่ว่าเราจะใส่ลิงก์เพลงไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อืม อ๋อ คนนี้ที่อยู่ในเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ใช่ สายตาเนียนโอ้จัสติน
อืม แล้วคนนี้ดีอ่ะ
ฉันจำชื่อไม่ได้นะต้องเข้าใจนะฉันจำได้แค่บางคนเท่านั้น แบดมาก
จริง
คนนี้ก็เหมือนจะอยู่ในเปอร์เซ็นต์ด้วยเมื่อกี้
อยู่ในเปอร์เซ็นต์เหรอ
อืม ถ้าจำไม่ผิดนะ
ดีหมดเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
คือทุกคนหน้าดีมาก
อืมแล้วเพลงดู bad bad เหรอ
เป็นทางเราใช่ไหม
ใช่ไปทางเรา
ทางที่จะตกเราได้ง่ายที่สุดนะ
อืม เสียงกรามแบบว่าชัดมาก โอ้ยชอบอ่ะ ชอบทำนองเพลงอ่ะ ตายแล้ว เธอว่าเราใจบางกันเกินไปหรือเปล่า
ถ้าความหล่อน้องระดับนี้พี่ก็พร้อมที่จะใจบางค่ะ
อืม เดือดอ่ะ แบบเดือดอยู่นะ อันนี้เหมือนเป็นแบบ main vocal อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่ ไม่มั่นใจว่าเป็น leader ด้วยหรือเปล่า
อืม ชอบท่อนเนี้ย
แบบหนักๆดุๆเลยจ้ะ
อืม
ทำไมฉันไม่เห็นบ้านเฉิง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 
อยู่วงนี้ด้วยเหรอเราเราไม่รู้เลย
ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าน้องออกมาแล้วแล้วเราจำไม่ได้ รบกวนบอกด้วยนะคะ แต่เหมือนไม่เห็น
หรือว่าตอนนี้อาจจะแบบไม่ครบหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
อืม
อันนี้ ซี จี ใช่ไหม
แต่ว่า
แต่เนียนอยู่นะ
ใช่ แต่ตาน้องดุก็เลย
อ๋อตอนนี้มีแค่หกคนเนี่ยเออ
อืม
น้องอาจจะติดถ่ายละครหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อาจจะติดหนังอะไรเงี้ย
อืม ดี เด็กค่ายเย่หวามดี ดีมากๆ คือหล่อทุกคนเลย
ต่อทุกคน เอ็ม วี ก็ดีเพลงก็ดีโดยรวมแล้วก็คือดีทุกอย่าง ดีแบบว่าเอ๊ะ เลือกเมนไม่ได้เลย มันคีบวงแล้วมั้งอะไร
พร้อมคีปนะคะ คีปวงก็คีปได้ไม่เป็นไร
ใช่
โอเคค่ะ วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราสองคนด้วยนะคะ
วันนี้ก็ไปแล้วเนาะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
บาย